เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของการเคหะแห่งชาติ ร่วมให้การต้อนรับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ซึ่งเดินทางมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ ผลการดำเนินงานตลอดจนแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติในปี 2568 พร้อมทั้งร่วมประชุมแลกเปลี่ยนและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ด้านที่อยู่อาศัย ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสันทนาการสำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ หลังจากนั้นคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมได้ลงพื้นที่โครงการเคหะชุมชนคลองจั่นบริเวณอาคารแฟลตที่ 21 เพื่อรับฟังปัญหาด้านสวัสดิการที่อยู่อาศัยของประชาชน พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภายในชุมชน ให้ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้การเคหะแห่งชาติใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการ และจัดสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนในพื้นที่ต่อไป